Apple ประกาศตัดลดค่าใช้จ่ายปลดพนักงานออกอีก 100 คนนะฮะซึ่งปกติแล้วการปลดพนักงานของ Apple เนี่ยแทบจะไม่เกิดยกเว้นว่าใน 2 ปีที่ผ่านไปนั้นจำเป็นต้องเกิดแต่ปีนี้ก็ถือว่านับเป็นการปลดพนักงานเกิดขึ้นอีกครั้งสำหรับค่าย gadget ชื่อดังระดับโลกนะครับ บริษัท Apple Incorporation นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่เป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์อย่างเช่น iPad iPhone แล้วก็ Mac นี่นะฮะได้พูดถึงการตัดลดค่าใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในส่วนของภาคบริการดิจิทัลที่เรียกว่า Digital Services ของเขานะครับปรากฏว่าเขาจะปลดพนักงาน 100 คนขึ้นไป เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะฮะ100 คนขึ้นไปจากบริษัท Apple นี่นะครับจะต้องตกงานซึ่งเขาบอกว่านี่มันเป็นไปตามนโยบายและกลยุทธ์ในการปรับรูปแบบโมเดลธุรกิจท่านผู้ชมขีดเส้นใต้คำนี้ไว้นะฮะ Apple นี่เกิดขึ้นมาร่วมขณะนี้ผมว่าตั้งแต่สมัยสตีฟ จ็อบส์จนกระทั่งมาถึงทิมคุกในปัจจุบันนี้นะครับเกิดขึ้นจากการพัฒนาตัวอะไรฮะฮาร์ดแวร์ เกิดขึ้นจากการสร้าง MacBook เกิดขึ้นจากการสร้าง Mac Computer เกิดขึ้นจากการสร้าง iPod เกิดขึ้นจากการสร้าง iPhone เกิดขึ้นจากการสร้างแท็บเล็ตที่เรียกว่า iPad นะครับและเกิดขึ้นในเรื่องของการสร้างอุปกรณ์เชื่อมต่ออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานของพวก gadget ต่างๆจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเราจะพบว่าอะไรทราบไหมฮะแน่นอนครับเทคโนโลยีมันจะไปต่อมากกว่านี้ก็ต้องถือว่าคนคิดนี่ก็ต้องสุดยอดกันแล้วนะฮะมันจะถึงจุดที่เรียกว่าเริ่มนิ่งอิ่มตัว และสุดท้ายเนี่ยรายได้ส่วนใหญ่ของผู้ผลิตพวก gadget ต่างๆมันจะถูกไปอยู่ที่จุดไหนทราบไหมฮะภาคบริการหรือ service ซึ่งมาจากอะไรฮะก็คือไปคิดพวก solution พัฒนาแอปพลิเคชันพัฒนาบริการต่างๆเช่นออกบริการการจัดเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์อย่างนี้เป็นต้นไอ้พวกนี้ถือว่าอยู่ในฝั่ง service และเป็นซอฟต์แวร์ไม่ได้อยู่ในฝั่งฮาร์ดแวร์นะครับพอเดินทางมาถึงจุดหนึ่งก็เลยจำเป็นต้องมีการลดค่าใช้จ่ายนะการปลด100 คนตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งวิศวกร และพนักงานที่พัฒนาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของ Apple นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกลุ่มในภาคบริการที่มันไม่สร้างประโยชน์และไม่มีรายได้ให้กับบริษัทอีกต่อไปซึ่งก็คือคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชันที่ผลิตพวกเนื้อหาข่าวที่เรียกว่า Apple News Apple Books และ Apple Bookstore นะครับนี่ นะฮะปลดเหมือนกันนะครับดังนั้นก็จะเห็นนะครับว่า คือมันก็เคยมีรายงานบอกเหมือนกันนะว่าคนเราไปอ่านหนังสือแล้วโดยเฉพาะคนไทยแต่ว่าไปอ่านในตัวอะไรฮะอ่านในมือถืออ่านใน gadget อ่านในอีบุ๊กเป็นต้นนะครับแต่ดูจากเนี่ยอย่าง Apple เนี่ยแล้วเขาบริการทั่วโลกนะเขายังตัดสินใจที่จะยุบเลิกแล้วก็ปลดพนักงานที่ทำงานในสาย Apple Bookstore Apple Book แล้วก็ Apple News นะฮะก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะครับว่าจนถึงขณะนี้นะในทศวรรษที่ผ่านมาคือตั้งแต่ปี 2012 จนถึง 2023 เนี่ยนะฮะสัดส่วนรายได้ของ Apple จากการสร้างพวกฮาร์ดแวร์คือ gadget ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่กับรายได้ที่มาจากการอะไรครับขายแอปพลิเคชัน Hosting Application ขายระบบคลาวด์จัดการเก็บข้อมูลให้กับคนใช้มือถือของค่าย Apple เนี่ยนะครับมันมีรายได้ที่เกิดขึ้นในฝั่งของบริการเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากๆนะครับจนกระทั่งถึงปีที่แล้วสัดส่วนรายได้จากธุรกิจให้บริการเนี่ยขึ้นมาเป็น 22% ของรายได้ทั้งหมดของ Apple Incorporation นะจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยรายได้ฝั่งบริการตรงนี้มีแค่ 10% เท่านั้นเองเห็นไหมฮะดังนั้นการปลดพนักงานจำนวน100 คนครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าคือไอ้การจะปลดครั้งใหญ่ๆเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมา2 ปีที่แล้วแต่ผมไปนับสถิติดูนะปรากฏว่าตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงวันนี้นะฮะนี่เป็นการปลดพนักงานของ Apple ถึงครั้งที่ 5 แล้วครับ และครั้งที่ 5 นี่คือ100 คนก่อนหน้านี้ก็ทยอยปลดในหลายๆตัวไปนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ที่ฮือฮาคืออะไรจำได้ใช่ไหมฮะ Apple ยกเลิกปิดสายงานการพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้า EV ของ Apple และตอนนั้นนี่นะครับคนตกงานกันเพียบเลยนะฮะบางคนก็ต้องโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งอื่นที่ Apple พยายามที่จะหาตำแหน่งงานให้แต่บางคนก็ตัดสินใจถอดลานะครับยอมลาเลยจากทางด้านของ Apple เหมือนกันนะครับ